เห็นตัวเลขไหม เอ้ย เห็นไหม
โอ้ก็อย่าให้อั้นเด้อ
อย่าให้อ่านเด้อ
บอกไว้แล้วว่าอย่าอั้นอ่ะได้แล้ว
ได้แล้ว ทำยังไงผมจะรู้ล่ะ
ฮะ
ทำยังไงผมจะรู้
เดี๋ยวจะเขียนใบให้
เขียนไว้ให้ผมด้วยเด้อ
อ่าก็
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม
โอ้โอ้
สาธุสาธุ ได้ไหมครับให้ช่วยจับไหม
ได้อยู่โอ้
อ๋อ
พอดีเลยนิดเดียวเองนี่ก็ 2 เมตรแล้วเนี่ย
ถึงไหมเนี่ยสองให้ อ๋อได้อยู่ครับ
จอยผ่าน มา เออ โอเค
ทัสเซยมีตาจัน สาธุสาธุ
อ่ะทาง
ครับ
ไปยัง
16 16 โอ้นี่ตัวนี้ไม่ถึงครับนี่สีขาวไม่ถึงครับ
ถวายละเดี๋ยวจุดธูปก่อน ฮะ
สีขาว
พันกันไว้ก่อน
อ๋อ
เห็นแต่ในไอ้นั่น YouTube
อ๋อ
ตาใบนะ
ครับ
คนที่นี่ป่ะ
ตาใบกลับสารคามแล้วครับกลับเมื่อเช้าครับ
โอ้ยมาตั้งใจอโมตาใบบุ้ยนึกว่าเป็นคนที่นี่
อยู่สารคามอยู่อำเภอเมือง
แกดีใจนะ
อยู่อำเภอเมืองสารคาม
เห็นกระโดดบอก
โดดดีใจ
เห็นรำบอก
<laughs> กระโดดดีใจ
รำกระโดด
บอกคง
อยู่ได้
อโมเดี๋ยวสอง
ได้ยินว่าหนึ่งหนึ่งหัวว่ามันกระโดดอยู่
ครับ16ครับคุณกระโดด
แถวนี้นี่ละ
เดี๋ยวสอง
<laughs> ครับ
เต้นโด่งโด่งโด่งกัน
เต้นดงดงเลย16
โดยไปขีดล่ะ
จานใบเพิ่นเต้นนี่เลขนี่แล้วนี่ 16กับ 05นี่
เจอแล้วเจอแล้ว เออใช่ใช่ใช่
นี่ครับนี่
นึกว่าเป็นคนพื้นที่
คนอยู่สารคาม
กระโดดดีใจร้องเหยิงเย้งอ้าวอ่ะ
อืม
2 4
อ๋อครับ ทนได้ทนได้ ตายามานั่งนี่มามันดูพิธีเพิ่น
มาอุตส่าห์มาไกล
เอาเก้าอี้ไหมเก้าอี้นู่นไหมหรือจะนั่งตรงนี้
เก้าอี้มันมีเก้าอี้เปียก
นู่นนู่น
ไปแสบก็มี
เก้าอี้เล็กไหม
ว่าจะท่านใดไปแสบ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
สาธุสาธุสาธุขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพยดาเทพสมุทรชั้นฟ้า15ชั้นเดือน14ชั้นบาดาล21ชั้นรับคืนเรื่องนานตอนนี้เทพเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ทำทั้งหลายวันนี้ได้มาทำการแก้บน ในการที่มาขอหวย หวยทูปลูกศิษย์ทั้งหลายไปถูกหวยกันทั่วหน้าและวันนี้ได้มาทำการแก้บนมาถวายน้ำผลไม้ แล้วก็นมแล้วก็นำผ้าเจ็ดสีพร้อมนำพวงมาลัยมาถวายแด่ศาลพระภูมิเจ้าที่ทุกขเทวาทุกขเทวียายนาง ชื่ออะไรนั่นน่ะ
ตาเซยายมีตาจันครับ
ยายมีตาเสตาจันขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงโปรดเป็นสักขีพยานในวันนี้มาขอโชคขอลาภ ที่ได้ขอไว้ห้างวด และขอสำเร็จผลตามความมุ่งมั่นปรารถนา และขอบริวารทั้งหลายที่มาในวันนี้ขอสำเร็จในโชคในลาภข้าพเจ้าเดินทางมาจากบ้านหนองทุ่ง หมู่ที่ 7 ตำบลสำโรงปราสาทอำเภอบางปูจังหวัดศรีสะเกษและขอโชคขอลาภในวันนี้เพื่อให้ลูกศิษย์และบริวารทั้งหลายที่เขามีความศรัทธาและเขาได้ร่วมอนุโมทนาบุญมาก็ขอให้เขาได้ถูก วันนี้ด้วยเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ องค์การชินวนทังอุปนังภูมาสหปฏินามาธิกเปสุอาคโตปัญจตุมังชิตวานะโมพุทธายะนาการโรกคุสันโทโมกาโรโกนาคมโนพุทธาโลกสโปพุทโธทากาโรคุตโปพุทโธยะกาโรริยเมตตโยปัญจพุทธานามามิหัง นะโมพุทธายะพระพุทธเจ้ารัตนญาณมณีโนภลสีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวาลังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธเจ้ารัตนญาณมณีโนภลสีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวาลังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธเจ้ารัตนญาณมณีโนภลสีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวาลังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิอิติปิโสโรกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถาอิติประหังโมเปิดได้ให้เย็นยะที่สุดพุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิพุทโมทะลุปงซาพุทโปงเดินปงใสสินปงมหาสมุทรสาครพุทธากตาลังกาสิงหลาภาษาพุทโธเปิดปองธัมโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิดสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สาธุสำเร็จสาธุ
ข้าพเจ้าลูกหลานบริวารที่มาในวันนี้ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงร่วมเป็นสักขีพยานและอนุโมทนาบุญข้าพเจ้าได้ถวายอาหารและเครื่องดื่มต่างๆสำหรับข้าวเจ็ดสีขอให้ท่านยังโปรดมาโปรดที่ลูกหลานเดินทางมาไกลนี้ขอให้ เจ้ามือหรือว่าหวยที่ข้าพเจ้าได้ขออย่าได้มีการลดและมีการอั้นขอให้เป็นเลขที่ไม่ดังและขอให้รถข้าพเจ้าขอให้จงออกและสำเร็จผลด้วยเถิดสาธุสาธุ พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิพุทโธทะลุพังคับพุทโธเย็นตรงใจสินตรงมหาสมุทรสาครพุทธโกตาลังกาสิงหตาสาพุทโธเปิดผงธัมโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิดสำเร็จสำเร็จสำเร็จธัมมังละมาราชาลิติสังฆังละมาราชาลิติอิติมานาสัมมาระหังวิโสทะเย นักเพื่อนมองขับบุญหังสยังสิงห์ไม่นักบุญมาโสภาถึงตัวอิติปิโสวิสันติอิเวสพนันอิมินาปาโสอิโสปปิติอิ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เปิดโชคเปิดบารมีที่เกิดและบริวารทั้งหลายที่มาในวันนี้บังเกิดเมื่อขอให้ถูกผู้ใดมีโชคมีลาภก็ให้สำเร็จผู้ใดที่มีโชคมีลาภ ในช่วงนี้ถ้าผู้ใดได้ร่วมบุญอนุโมท นามาผู้การขอไม่มีโชคไม่ลาภขอต้อนที่ใช้หมดที่หมดสินช่วยมีทำในการมากินในใจไม่ขัดสน เธอ
ฝนดีบ่ทั้ง
ฮะ
ฝนตกดีบ่นั่น
เออ ตก คือกันละ เพราะว่านมื้อคืนก่อนโอ้ยบ่ได้
อยู่อำเภอปราสาทมาของวดที่เท่าไหร่นี่ งวดที่สอง ขอได้สองงวดแล้วงวดที่แล้วได้ตัวใด เพิ่นมาเอางวดที่สอง งวดแรกถือ16ตรงๆงวดนี้เป็นงวดที่สอง งวดนี้จะถือเลขหยังบ่ฮู้เลย งวดที่แล้วออก16ครับ นะครับคุณผู้ชมสำหรับแม่ร่างนะครับที่มาขอเลขที่หลักกิโลให้โชคเนาะ บอกว่างวดที่แล้วนะครับถูก16ตรงๆแต่ว่างวดนี้มาขออีกแล้วนะครับว่าจะขอ5งวด จะขอ5งวด แต่งวดนี้เป็นงวดที่สอง จะขอ5งวดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพูดดังๆเดี๋ยวทำลายสมาธิเพิ่น งวดนี้เป็นงวดที่สองเด้องวดที่สอง มาจาก บางกู ได้ตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะได้เลขอะไร โอ้ย สุดชุดแล้วบอกครับ เดี๋ยวผมส่องหน่อยโทษนะ ออกตัวไหนเอ้า
เราเห็นหง
เห็นหง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่สุด
เยอะอีก มันลงอยู่มั้ง
เลขเห็นเขาไม่ให้พูดนะ
ไม่ให้พูดใช่ไหมครับ ให้มองใครมองมัน
เจ้ากรรมนายเวรได้ยินปิดหมด ได้ยินเสียงร้องไอ้นั่นใช่ไหม
กิ้ง
เอ๊ะเสียงอะไร
อึงอึงอึงบ่ครับ
อะไรนั่นน่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ
กบไหม
นั่นแหละเขารับรู้เสียงกบหรือเสียงอึ่ง
เสียงกบ
อ่ะหมอเราบอกว่าถ้า
ไม่ใช่ไหม
เขียนเอ๊ะเขียนหน่อย
เขียดอ๋อเขียดอีแอะ
นั่นแหละบอกว่า รอบนั้นตุ๊กแกร้องตรงนี้
ครับ
โอเคเรานี่
ตุ๊กแกร้องฝั่งนี้วันนี้ก็มีเสียงแล้วเนี่ยนั่นแหละเข้ามาทักว่า
เสียงเขามาเขารับรู้แล้ว
2566วันนี้เป็นงวดที่สอง ขอศาลหลักกิโล จงเปิดให้ บริวารทั้งหลายได้มีโชคมีลาภอีกขอไว้5 งวดติดนะเจ้าค่ะสาธุสาธุขอให้สำเร็จสำเร็จ
พูนซองไปพูนยังมาซองตรงนี้
โอ้
อันนี้ก็ได้แหมคือ เคยเห็นอย่างเลย
บ่เฮ็ดจังไดนี่ บ่ต้องถ่ายดอกเฮาจำได้อยู่ เออทำนั่นละ
เดี๋ยวอ๋อเหรอ ไปเหรอ
เห็นตัวเลขไหม เอ้ย เห็นไหม
โอ้ขออย่าให้อั้นเด้อ
อย่าให้อ่านเด้อ
บอกไว้แล้วว่าอย่าอั้นอะได้แล้ว
ได้แล้ว ทำยังไงผมจะรู้ล่ะ
ฮะ
ทำยังไงผมจะรู้
เดี๋ยวจะเขียนใบให้
เขียนไว้ให้ผมด้วยเด้อ
อ่า
เด้อ
เพราะว่าเรา มันเป็นโชคใครโชคมันใคร
ว่า
แล้วแต่ใครจะมาเอาก็มันเลขมันเยอะไงนี่จะไม่เอาเลขใคร
อ๋อ เขียนไว้ให้ผมหน่อย
จะไม่เอาเลขของใครนะ
งวดที่สองเนาะ งวดที่สอง เดี๋ยวผมส่องให้ นี่ อือหือครับ โอ้ยมองเห็นไหมอาจารย์ยา เนี่ยเห็นด้วยกันเห็นด้วยกัน
นั่นแหละหาลอตเตอรี่เอา
นี่ ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะ
โชคใครโชคมันเพราะว่า
ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
เลข นี่แหละงวดที่สองขอไว้
งวดที่สอง นี่ ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนได้จะอั้น
อืม
นี่
อืม
ลอตเตอรี่ไว้นี่
มันเป็นเลขซื้อง่ายเลยแหละเลขไม่ต้องแบบโอ้ง่ายมากเลขนี้
ครับ
คนรู้เยอะไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันดัง
เดี๋ยวจะอั้น
ไปถอยกลับแล้วเด้อ
ครับครับผม
ครับครับโชคดีโชคดีครับ
ครับสาธุสาธุครับ
เอา
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ